พี่น้อง ซักเสื้อผ้าเบิดมื้อโลด ซักแล้วก็เที่ยวหอบแล่นเข้าฮ่ม ฝนจั่งใดอั่นมาตก ฝนตกแล่น ลากราวเข้าฮ่มเข้าเงา เออ คักบ่ บ่ได้เวียกอิหยังได้ตั้งแต่เวียกบ้านมื้อนี้ ได้แต่เวียกบ้าน เก็บเสื้อผ้าไปส่งแม่ใหญ่ก่อน มื้อนี้วันเสาร์ ซักเทิงของเจ้าของซักเทิงของผู้เฒ่า หอบผ้าแล่นหนีฝน หัวแต่แห้ง หัวแต่มีแดดมีลมมาจักหน่อย แห้งแล้วล่ะเก็บก่อน เอาไปส่งเพิ่นแล้วก็สิได้ฟ้าวมาเฮ็ดเวียกอย่างอื่น โอ้ย ตายตาย โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนพี่น้อง เก็บของแม่ใหญ่เบิดไป สำรวจอีกก่อน หลานชายก็อั่น กินนมคักหลายเมื่อคืนนี่ กินนมเบิดสี่กล่อง เปลี่ยนแพมเพิร์สสองเที่ย ยังล้นแพมเพิร์สอยู่ สำรวจเบิ่งเสื้อผ้าคุณยายก่อนเอาไปเบิดบ่ ไปเก็บไปเพิ่นเบิดบ่ อืม หัวแต่มีแดดเอ็มแซม แล้วก็แห้งคือดอกมันตากลม แต่ก็มีแดดมาจักหน่อย แห้งอยู่ดอกพี่น้อง โอ้ย ไปละเมื่อย <laughs> หลานน้อยหัวตะนอน พ่อกับแม่เขาอั่น พ่อกับแม่เขาไปเที่ยวอิหยังก็เขาเพชรกูฏ เที่ยวเขาเพชรกูฏ สิกลับมาก็ค่ำๆพุ่นละ มืดซะบุ ค่ำๆมืดๆพุ่นละบ่ ทำอะไรกินพี่ดำ
ต้มจับฉ่าย
อ๋อ
ไก่ อยากกินผัก
เออ กินผักละดี หดผักไว้ก่อน หดผู้ไว้ก่อน เออ อยากถือรางวัลที่หนึ่งได้พี่น้อง คืออยากกินตำหมกหุ่ง นอนคนละอู้ละอู้ละล้านหน่อย เอานอนแล้ว เมียนเฮียนเมียนซ่านพี่น้อง โอ้ สวดสิแล้ว เฮ็ดน้ำเฮียนน้ำซ่านมา ป๊าด ปานเก็บแล้วแล้วยังยังอยู่ แลนหน้าแลนหลังพี่น้อง แล้วก็สิได้หยังกินแลง สิได้ลวกผัก ตำป่น ตำป่นน่ะพี่น้อง ฮ้อน เวลาตอนนี้ โอ้ สามโมงครึ่งแล้ว ได้แต่เวียกบ้าน <laughs> ซักผ้า ของเจ้าของซักผ้าแม่ใหญ่ ก็มาเฮ็ดเวียกบ้าน เฮ็ดเมียนเฮียนเมียนซ่านพี่น้อง โอ้ยฮ้อน สิได้ย่างเสื้อผ้าไปส่งเพิ่นกัน อ้าย <laughs> จั่งสิได้มาเรียงผ้า กดไลค์กดแชร์ให้ยายนีแหน่เด้อ กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ยายนีหน่อยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ